เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชาวนาได้ออกสำรวจในพื้นที่แปลงนาที่ชาวนาบ้านปางตุ่มตำบลแม่สุกอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางได้ไถหว่านและปักดำไว้ในช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะโดยพบว่าขณะนี้ต้นข้าวในนาอยู่ในสภาพเริ่มเหี่ยวเฉาและกำลังจะแห้งตายหลังเกิดภาวะภัยแล้งฝนทิ้งช่วงมานานนับเดือนแหล่งน้ำตามธรรมชาติในลำห้วยแห้งขอดเกษตรกรชาวนาบางรายที่ขุดเจาะบ่อบาดาลน้ำเริ่มตื้นเขินไม่สามารถสูบน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ได้เนื่องจากมีสภาพแห้งขอดประกอบกับในพื้นที่ตำบลแม่สุกอยู่นอกเขตรับผิดชอบของชลประทานและยังไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำในพื้นที่อาศัยเพียงน้ำฝนนะคะแล้วก็น้ำจากบ่อบาดาลเท่านั้นค่ะ ชาวนารายหนึ่งบอกว่าหลังจากที่ทำการหว่านดำแล้วเป็นเวลานับเดือนถึงแม้ในพื้นที่ยังมีฝนตกลงมาบ้างแต่ก็ไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้เพื่อหล่อเลี้ยงต้นข้าวในนาได้เนื่องจากมีปริมาณน้ำที่น้อยมากจึงส่งผลให้ต้นกล้าและต้นข้าวที่ปักดำและไถหว่านไปก่อนหน้านี้เริ่มเหี่ยวแห้งและขณะเดียวกันนี้นะคะก็ยังพบว่าเพลี้ยไฟเริ่มระบาดในนาข้าวทำให้ต้นข้าวไม่สามารถเจริญเติบโตและแห้งตายหากว่าภายในสัปดาห์นี้ฝนยังไม่ตกลงมาในพื้นที่ตำบลแม่สุกทั้งสี่หมู่บ้านซึ่งมีการปลูกข้าวกว่าพันไร่ก็อาจจะได้รับความเสียหายทั้งหมดค่ะ